อีจันสรุปข่าวประจำวันที่ 12 มกราคม 2566 วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นด้วยเรื่องเศร้านะคะ เมื่อทางกองทัพเรือค่ะ ได้ออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าศพที่ 24 นะคะก็คือร่างของต้นเรือพลับนะคะ หรือว่าที่นาวาตรีพลรัตน์สิโรดมค่ะโดยในวันนี้นะคะทางโฆษกกองทัพเรือค่ะได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่ากองทัพเรือเนี่ยยังคงมีการค้นหาผู้สูญหายนะคะอีก 5 นายอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ผลการปฏิบัติจนถึงขณะนี้นะคะล่าสุดเนี่ยก็คือวันนี้นะคะเมื่อเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีการพบผู้สูญหายเพิ่มเติมนะคะในขณะที่ผู้เสียชีวิตนะคะรายที่ 24 เนี่ยผลการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะคะก็ตอนนี้เนี่ยสามารถยืนยันได้แล้วว่าคือร่างของว่าที่นาวาตรีพลรัตน์สิโรดมนะคะหรือว่าต้นเรือพลับค่ะโดยในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ที่จะถึงนี้นะคะเวลาประมาณ 13:30 น.ค่ะจะมีการเคลื่อนร่างของต้นเรือพลับนะคะออกจากฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะไปยังวัดศรีเอี่ยมเขตบางนาค่ะโดยจะมีผู้บังคับบัญชานะคะตลอดจนกำลังพลกองทัพเรือในพื้นที่นะคะเข้ามาร่วมพิธีด้วยค่ะในการนี้นะคะทางกองทัพเรือได้มีการจัดกองทหารเกียรติยศนะคะแล้วก็ขบวนรถเนี่ยเคลื่อนร่างของต้นเรือพลับอย่างสมเกียรติค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพณวัดศรีเอี่ยมในเวลา 17:30 น.ค่ะและในโอกาสนี้ค่ะทางเพจอีจันต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของต้นเรือพลับในการจากไปในครั้งนี้ด้วยค่ะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกันสนั่น
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่เสียหายตำรวจได้ผู้เสียหายโผล่แฉ